โอ้พ่อแก้วแม่แก้วลูกขอกราบให้รับทราบว่าวันนี้มีศึกหนอศึกครั้งนี้ครั้งยิ่งใหญ่ไม่รีรอ ลูกขอเอาเกียรติพ่อเป็นเดิมพัน คลุกฝุ่นลูกมาตุลีศิษย์นาแก่ ตอนนี้กำลังไหว้ครูเพื่อทำการต่อสู้ อันสิงเหนือเสือใต้ร้ายยิ่งนักด้วยพร้อมพักมัดศอกออกลายสวยเองก็หนึ่งข้าก็หนึ่งถึงเรียกมวยโชคไม่ช่วยเป็นโดนับหลับสบายขอเวลายกก้นขึ้นนิดหนึ่งเพราะว่า อืม ได้รับเกียรติจากอาจารย์ครูมวยธาตุไฟสอประทีปหรือธาตุไฟทวีชัยนักมวยชื่อดังของอำเภอนาแกสมัยนั้นแต่ตอนนี้ก็มาดูแลโรงเรียนผู้สูงอายุแล้วก็มาฝึกมวยให้ องค์การบริหารส่วนตำบลนามะเขืออำเภอประปากจังหวัดนครพนม